บทที่ 3 ตัวเลขและเวลา ยี เออ ซาน ซื่อ อู่ หลิว ชี ปา จิ๋ว ฉือ ฉือยี ฉือเออ ฉือซาน ฉือซื่อ ฉืออู่ ฉือลิ้ว ฉือชี ฉือปา ฉือจิ๋ว เอ้อฉือ ซานฉือ ซื่อฉือ อู่ฉือ หลิวฉือ ชีฉือ ปาฉือ จิ๋วฉือ ป่าย เชียน หวาน ฉือว่าน ป่ายว่าน เชียนว่าน อี้ ฉืออี้ ป่ายอี้ เชียนอี้ เกล็ดความรู้ เก้อ หลักหน่วย ฉือ หลักสิบ ฉือเจียน ตัวเลข บวกเตียน โมง ตัวเลข บวกเฟินจง นาที จ่าวช่างช่วงเช้า ช่างอู่ช่วงสาย จงอู่ช่วงเที่ยง เซี่ยอู่ช่วงบ่าย หวานช่างช่วงเย็น หลิงเฉินช่วงเที่ยงคืนถึงตี 5:59 เหนียนปี อยู่เวียเดือน หรือวัน ตัวเลข บวกเหนียน ตัวเลข บวกยูเวีย ตัวเลข บวกรื้อ ตัวอย่าง เอ้อหลิงเอ้อซื่อเหนียน ฉือเอ้อยูเวีย ฉือยีรื้อ ยูเวียเดือน ยีเวีย เอ้อยูเวีย ซานยูเวีย ซื่อยูเวีย อูยูเวีย หลิวยูเวีย ชียูเวีย ปายูเวีย จิ๋วยูเวีย ฉือยูเวีย ฉือยีเวีย ฉือเอ้อยูเวีย ซิงชีสัปดาห์ ซิงชียี ซิงชีเออ ซิงชีซาน ซิงชีซื่อ ซิงชีอู่ ซิงชีลิ้ว ซิงชีลื่อ หรือซิงชีเทียน เทียน เชียนเทียน จัวเทียน จินเทียน หมิงเทียน โฮ่เทียน ก่ายเทียน